สาม เอ็กซ์ Shop ไอ ดี Game บริการขาย ไอ ดี M ล้วนและโอน M ในราคาถูกสุดคุ้มมาพร้อมกับบริการสุดรวดเร็ว ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม อย่าลืมนะครับผม สาม เอ็กซ์ Shop ไอ ดี Game ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Come on กูเลิกได้ไหมเนี่ย กูเลิกเลยได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห กัปตันทีมกู rate ไม่ไม่มีใครเกินแปดหกเลย ชีวิต มาแล้วมาดับ จี เค ก่อน เปิดมาแล้วก็จะ จี เค ก่อน เอา จี เค ก่อนครับผม จี เค มา เกลือยันดาบ จี เค มา เฮ้ย สเตเกนมาก่อนละกัน เพราะมันเยอรมันกับ กับบาซ่า โอบักมันก็เก่งแต่มันลิงยากครับเพราะฉะนั้นผมเอาสเตเกนก่อนละกัน อุ่นใจสเตเกนมากกว่า แล้วขอโกพรีเมียร์อีกสักตัว เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กพรีเมียร์ดีๆมีหลายตัว โกพรีเมียร์อีกสักตัวมา มีไหมอ่า เอเดอร์สันเหรอ เอามาก่อน เอามาก่อน เผื่อจำเป็นต้องใช้จริงๆครับ ซี เอ็ม กับ อาร์ บี ก่อนครับมา ซี เอ็ม ก่อน อ่า ผมลองไปถึงวานไดแล้วครับ เยียมา อาโนเยียมา วอลเกอร์ครับ ผมเลือกวอลเกอร์ครับ วอลเกอร์ แล้วก็ ซี บี วานไดมา วานได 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 ตัว birthday ด้วย วานได ฮันเตอร์ด้วย สวยดูเยอะไป ไอคอนจะดีมากเลย ซี บี ตัวซ้ายเป็นไอคอนจะดีมากเลย ไม่มีไอคอนตัวอื่นเหรอวะ โอเค มันก็ต้อง มันก็ต้องเอามาก่อนอะบาเลซี่ก็ต้องบาเลซี่ครับ เอส ที ป่ะ อาร์ ไน โมเมนต์ อืม มันต้องบัปเป้ครับ ไป เนม่ามา เนม่าหน่อย เนม่า เฮ้ย เพื่อนแปดแปดไหวครับ ไหวครับ ไหวครับ ขอโทษด้วยครับ แต่มันต้องเนม่านะ ซี เอ็ม โอ้โห โอ้โห ไป มิดฟิลด์อีกตัว อืม มันต้องขยับไปเตเลมองแล้ว ต้องขยับไปเตเลมองแล้ว เพราะว่า เพราะว่านี่มันลิงยาก แอล บี ป่ะ แอล บี บราซิลได้จะสวยมากเลยครับ โหเยี่ยมันอาบราซิลแต่มันไม่มีตัวอื่นเหรอวะเมื่อกี้มาเนาะ ขวาสุดก่อนไป ไกลสุด โอ้โห ซาเนตินะ ผมว่าซาเนติว่ะ ซาเนติไป มา ซี่มาแล้วกัน อาซาอุ้ย เอาโอมาแล้วกันโอมา มาก่อนแล้วกันเอาตัวลุกก่อนเออเปเป้ปีกขวาใช่ โอ้โหโอ้โห ดูลิงชาโดดิครับ เอ้ยแล้วนะครับ อาซามาก่อน ผมเริ่มมีแต่ตัวลุกแล้วนะ เอ็น ดี ดี แปดสิบเจ็ด ใช้ดีไหมครับใช้ได้เลยครับ อืมเอาเซเมโดดีกว่า เอ้ยเย้ย เอามาก่อน บูโน่นะ ไอ้เหี้ยช้อยนี้ยังไงก็ต้องบูโน่แหละครับอีกสองตัวสุดท้ายครับไป โอ้โห กูใครก็ได้อะที่นี่แล้วกันยิ้มยิ้มสวยสุดแล้ว คอนเน็ตแล้วกันลองกันนะโอเคงั้นสภาพนี้แหละลองเล่นดูก่อนเนาะ มาดราฟแรกของเรา เจอใครเอ่ยวีนอม เอฟ ซี เย็ดเคหลังสามด้วยว่ะอุ้ยแฟนมันแท้ลิเวอร์พูลมะเนี่ยฟานไดโรเบอร์สันไวนาดุมสตีเฟนเจอร์ราร์ดโมซาร่าครับผมลิเวอร์พูลห้าตัวครับแฟนมันแท้บ่นี่
Three centre-backs.
ไป
Will they get exposed in the wide?
แล้วโอ้โหยาวเลยบัปเป้ลูกนี้เอ็มบัปเป้ fake shot ไปทีนึงเอ็มบัปเป้โอ้โห What the fuck man เลย
Well, listen to that, Derek. They think
เรียบร้อยมาร์คโอเวอร์มา มาร์คโอเวอร์มา เปเป้พี่ไม่เอาลงแทนลิงเหรอไม่ไม่เอาลิงนี่แหละครับ สองเท้าซ้ายซ้ายใช่ไหมถนัดซ้าย weak ห้าโอเคผมครับสนามนี้หญ้าสีเขียวสวยสนามอะไรไม่รู้ ดูก็มันเท่ดีเรียบร้อยมาร์คโอเวอร์มาตัวสอดไปยิงด้วย weak foot ครับผม เฮ้ยแต่เฮสี่สามสามสามนี่แม่ง มันบุกมีมิติดีนะ สวยเอ็มบาเป้เฮ้ยสี่สามสามสามมันบุกมีมิติดีนะหรือว่าพอเขาเล่นหลังสามด้วยปะ มันแพงปะถ้านับกับวันปกติอะไรอย่างเงี้ยเสร็จดิฟันได้โอ้โหชิบหายแล้ว บัวพันไปสวย สวยอเดสัน สวย สัตว์เลย ทะลุอีกแล้วมาอีกแล้วเอ็มบัปเป้ โอ้โหยากไปหน่อยครับ สเตอร์ลิงทำไมมือมันกลางแบบนั้นวะ คืนก่อน แต่มาสวยเพื่อน เรียบร้อยเนย์มาร์ เรียบร้อยเนย์มาร์
They wanted and just what they deserve.
ผมก็อยากเล่นแบบยัดกลางสอดไหมแต่กลางผมมันมีพี่โก้กับเอเซียง
It was scuppered there.
เซต
Now this might pay dividends.
เรียบร้อยโอเวอร์มาโอเวอร์ไปโอเวอร์กลับเอาไม่ใช่บูโน่แฟร์นันแบบไม่มีหน้าครับยังไม่ได้สแกนหน้าครับเป็นหน้า เอ ไอ อยู่ บูโน่เอา
Here's Mbappe, and that puts him in position.
เรียบร้อยโอเวอร์มา เรียบร้อยโอเวอร์มา ทีมเขาก็ดีนะ เผลอๆดีกว่ากูด้วยกองกลางเขาตัดเกมจ๋าสามตัวเลย
With Alaba
ลูกตีนอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่โดว่าที่แล้วแต่ถ้าลูกหม่งนี่คือแบบ
Sissoko
โอ้ย
with N'Golo Kante in the middle of midfield, and they just go with the one striker up front.
ทำไมกล้องมันตั้งๆ วะ
Must take the lead.
สวยเอ็มบาเพ่
Pass, that's the opening goal.
ไม่ได้คึกโดนดักตบปะครับ
Prefer to score from
ไม่น่าใช่นะหมดดราฟนี้พี่จะต่อป่ะก็ดูว่าถ้าขายแล้วได้ตังค์คืนมาก็ต่อครับโหแม่งเอ้ยกูแบบโคตรฟินอะ
Really?
ช่างแม่งไม่ต้องได้เอ้ยแต่พี่จะไม่ได้ลองเซนเตอร์แบ็กใหม่ๆแล้วนะในภาคนี้ช่างแม่งครับ ช่างแม่งครับ
Oh, it's in there.
Well, he's not far out.
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตำแหน่งก่อน
In these circumstances.
Here, which player is he going to pass it to? Neymar? Mbappe.
เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ได้นะสวยหนูริง เย้ยดวงดีเดลิทคู่ฟานไดเป็นไงพี่แจ่มครับชอบอ่ะชอบคู่นี้มากเลยว่ะจริงๆนะ ชอบครับชอบครับชอบชอบคู่นี้แม่งเจ๋งดิ มาโอ้โหหนูริ่งฉกบอลไปจากตีนของดาวิดเอลาบาครับผมก็ได้ครับ แก๊งนี้เขาเล่นกันบ่อยครับแต่เขาเหมือนแบบว่า ทำทีมอยู่เขาทำทีมกันอยู่ถามพวกนี้ก็ได้ใครที่แบบชอบเล่นโปรขับอะไรอย่างงี้ทำไมมันง่ายจังเลยวะไอสัตว์ บาเลซี่มึง ไม่ไม่แท็กหน่อยวะ <laughs> มึงดับยังไงวะ มึงดับยังไงถึงได้ยูเซบิโอวะ ไอซีดานเนี่ยกูไม่แปลกใจกูได้บ่อยครับมึงดับยังไงให้ได้ยูเซบิโอวะ ถ้าเอาแบบเป็นทางลัดก็เติมเงินซื้อคอยสร้างทีมนั่นแหละทางลัดแล้วโอ้โหเข้าวะไอ้เหี้ย หรือคนมันว่างไม่มีอะไรทำกันวะ <laughs> กักตัวเหี้ยเอาคอยมาผ่านเล่นนี้ สวยเอ็มบัปเป้
By two goals now.
Chances for your strikers
Beautifully weighted ball. Will it be?
เรียบร้อยเอ็มบัปเป้
Well, when he's in this sort of mood, he's absolutely
เอ็มบัปเป้ กาลินชาอุ้ยซีดาน moment ว่ะแคมเบลบาเรซี่กาตูโซแกเรตเบรึ โอเค มาเกมสุดท้ายแล้วสี่ win ของเรา อู้ไม่ได้ว่ะ
With that, they've thwarted the opportunity. Well, that would be
เฮ้ย
any keeper. Well, the ref will hear
เฮ้ยมึงออกมาทำเฮียอะไรไอ้เดสันมึงออกมาทำเฮียอะไร What อะไรของมึงออกมาแล้วก็มายืนมอง อะไรวะ ว่าด่าฟักแมน
Kind of four three three.
สวยเอเดสันโอ้โห โอ้โหเอเดสันเดอะแบก
Ball's gone. Continues his run. Over bars. Mbappe.
เรียบร้อยเอ็มบัปเป้
Long last, they've broken the deadlock. Well, it's been so close this game. Tactics have played a part.
เอ็มบัปเป้
Change the tactics and see what happens.
เฮ้ย
Is he able to
โอ้โหเอาไปได้โอ้โห มาตายเดอลีด เย้ยโล่งๆไอ้สัตว์อุตส่าห์ส้มหล่น เย้ยโอเคแต่ยังชนะมาได้ครับ เก็บอีกนิดเอากาก้าหล่อๆเลยโอ้โห ไปเยี่ยวดีกว่า แพ็คโคตรทุเรศเลยอ่ะ บอสเบิร์ด ซาวิช ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม